ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เราจะเรียน ห้าจุดห้า การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักในวงเล็บสองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยเลยนะคะ พัฒนาความรู้แขวนเริ่มเลยนะคะ เรามาดูรูปภาพค่ะ ในรูปภาพมีคุกกี้ใช่ไหมคะ มีคุกกี้สี่ถุง ถุงละห้าชิ้น เห็นไหมคะ คุกกี้สี่ถุง ถุงละห้าชิ้น มีคุกกี้ทั้งหมดเท่าไหร่ เราไม่ต้องมาเสียเวลานับ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ ในเมื่อมันมีสี่ถุงใช่ไหมคะ ถุงละห้าชิ้น เราก็จะได้สูตรการคูณก็คือ สี่คูณห้าค่ะ หรือ ห้าบวกกันกี่จำนวนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกกันสี่จำนวน สี่คูณห้าได้เท่าไหร่คะ สี่ ห้าได้เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็จะได้คุกกี้ทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบ ชิ้นค่ะ เรามาจัดสิ่งต่างๆเป็นสี่กลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มจะมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน เรามาดูที่รูปแรกค่ะ มีอยู่สี่กลุ่ม จำนวนสมาชิกกลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณหนึ่งค่ะ หรือหนึ่งบวกกันจำนวนสี่จำนวนค่ะ สี่คูณหนึ่งก็ได้เท่ากับสี่ค่ะ สูตรคูณแม่สี่ก็คือสี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ รูปต่อไปค่ะ มีสี่กลุ่มใช่ไหมคะ จำนวนสมาชิกสองใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณสองหรือสองบวกกันสี่จำนวน สี่คูณสองเท่ากับแปดค่ะ สูตรคูณแม่สี่เราก็จะได้สี่คูณสองเท่ากับแปดค่ะ รูปต่อไปค่ะ มีสี่กลุ่ม กลุ่มละสามใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณสามหรือเท่ากับสามบวกกันสี่จำนวน สี่คูณสามก็เท่ากับสิบสอง เราก็จะได้สูตรคูณแม่สี่ก็คือสี่คูณสามเท่ากับสิบสองค่ะ ต่อไปค่ะ มีสี่กลุ่มจำนวนสมาชิกสี่จุดใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณสี่ค่ะ หรือสี่บวกกันสี่จำนวนค่ะ สี่คูณสี่ได้เท่ากับสิบหกค่ะ เราก็จะได้สูตรคูณแม่สี่คือสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ มีสี่กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละห้าใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณห้าหรือห้าบวกกันสี่จำนวน สี่คูณห้าก็ได้เท่ากับยี่สิบค่ะ สูตรคูณแม่สี่ก็คือสี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ มีสี่กลุ่มค่ะ จำนวนสมาชิกมีหกใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณหกหรือหกบวกกันสี่จำนวน หก สี่ก็เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะเราก็จะได้สูตรคูณแม่สี่คือสี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนสมาชิกเท่าไหร่คะ มีสี่กลุ่ม มีเจ็ดใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่คูณเจ็ดหรือเจ็ดบวกกันสี่จำนวน เจ็ด สี่เท่ากับยี่สิบแปด สูตรคูณแม่สี่ก็คือสี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะ มีสี่กลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มละแปดใช่ไหมคะ ก็จะได้สี่คูณแปดค่ะ หรือแปดบวกกันสี่จำนวนค่ะ สี่คูณแปดก็เท่ากับสามสิบ สอง สูตรคูณแม่สี่ก็คือ สี่ แปด เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ รูปต่อไปค่ะ มี สี่ กลุ่ม กลุ่มละ เก้า ใช่ไหมคะ ก็จะได้ สี่คูณเก้า หรือ เก้า บวกกัน สี่ จำนวน เก้าคูณสี่ เท่ากับ สามสิบหก สูตรคูณแม่สี่ก็คือ สี่คูณเก้า เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ นักเรียนตอบคุณครูหน่อยค่ะว่า สูตรคูณแม่สี่เป็นการเพิ่มขึ้น ทีละเท่าไหร่คะ ทีละสี่ใช่ไหมคะ หน้าต่อไปค่ะ มีขนมตาลอยู่ ห้า จาน จานละ เจ็ด ชิ้น ใช่ไหมคะ เราจะนับจำนวนขนมตาลได้ยังไง ในเมื่อมีขนมตาล ห้า จาน จานละ เจ็ด ชิ้น ใช่ไหมคะ เราก็จะได้สูตรการคูณก็คือ ห้าคูณเจ็ด ค่ะ หรือ เจ็ด บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ ห้าคูณเจ็ด ก็เท่ากับ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ เรามาจัดสิ่งต่างๆเป็น ห้า กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากันดูค่ะมาดูที่รูปแรกค่ะ มี ห้า กลุ่มสมาชิก หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ ห้าคูณหนึ่ง ค่ะ หรือ หนึ่ง บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ ห้าคูณหนึ่ง ก็เท่ากับ ห้า ค่ะ เราจะได้สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณหนึ่ง เท่ากับ ห้า ค่ะ รูปที่สองค่ะ มีจำนวน ห้า กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละ สอง ใช่ไหมคะ ก็จะได้ ห้าคูณสอง หรือ สอง บวกกัน ห้า จำนวน ห้าคูณสอง ก็เท่ากับ สิบ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณสอง เท่ากับ สิบ ค่ะรูปต่อไปค่ะ มี ห้า กลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มละ สาม ใช่ไหมคะ ก็จะได้ ห้าคูณสาม ค่ะ หรือ สาม บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ ห้าคูณสาม ก็เท่ากับ สิบห้า ค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณสาม เท่ากับ สิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ มี ห้า กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ใช่ไหมคะ ก็จะได้ ห้าคูณสี่ หรือ สี่ บวกกัน ห้า จำนวน สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ รูปต่อไปค่ะ มี ห้า กลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มละ ห้า ใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะได้อะไรคะ ได้ ห้าคูณห้า หรือ ห้า บวกกัน ห้า จำนวน ห้าคูณห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ รูปต่อไปค่ะ มี ห้า กลุ่ม กลุ่มละ หก ใช่ไหมคะ ก็จะได้ ห้าคูณหก หรือ หก บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ ค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ มี ห้า กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละ เจ็ด ก็จะได้ ห้าคูณเจ็ด ค่ะ หรือ เจ็ด บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ เจ็ดคูณห้า เท่ากับ สามสิบห้า สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณเจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่คะ แปด ใช่ไหมคะ มี ห้า กลุ่ม แล้วก็จะได้ ห้าคูณแปด หรือ แปด บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ ห้าคูณแปด ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณแปด เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ มี ห้า กลุ่ม กลุ่มละ เก้า ใช่ไหมคะ ก็จะได้ ห้าคูณเก้า ค่ะ หรือ เก้า บวกกัน ห้า จำนวนค่ะ เก้า ห้าคูณเก้า ก็เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือ ห้าคูณเก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า ก็คือเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าทีละ ห้า ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างค่ะหกคูณสี่เท่ากับอะไร เรามาดูนะคะ เนื่องจากหกคูณสี่เท่ากับสี่คูณหก เราสามารถหาได้จากสูตรคูณแม่สี่นะคะ หรือสูตรคูณแม่หกก็ได้ค่ะ เพราะสี่คูณหกก็เท่ากับยี่สิบสี่ ดังนั้นหกคูณสี่ก็เท่ากับยี่สิบสี่ เพราะการคูณมีคุณสมบัติก็คืออะไรคะ สลับที่ได้ใช่ไหมคะ เรามาหาผลคูณกันค่ะ นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมาด้วยเลยนะคะ เก้าคูณห้า เก้าคูณห้าได้เท่าไหร่คะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ หรือห้าคูณเก้าก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าคูณเก้าก็ได้เท่ากับสี่สิบห้าใช่ไหมคะ เรามาดูข้อหนึ่งค่ะ ห้าคูณสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า สี่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ข้อสองค่ะ หกคูณห้าค่ะ หก ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบ ใช่ไหมคะ ข้อสามค่ะ สี่คูณเก้าค่ะ สี่คูณเก้าได้เท่าไหร่คะ ได้สามสิบหก ใช่ไหมคะ ข้อสี่ค่ะ ห้าคูณห้า ห้าคูณห้าก็เท่ากับยี่สิบห้าค่ะ ข้อห้าค่ะ เก้าคูณสี่ เห็นไหมคะ จะได้เท่ากับสี่คูณเก้าเลย เก้าคูณสี่ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบหก ใช่ไหมคะ ข้อหกค่ะ แปดคูณสี่ แปด สี่ เท่าไหร่คะ สามสิบสอง ใช่ไหมคะ ข้อเจ็ดค่ะ สี่คูณสี่ค่ะ สี่ สี่ เท่ากับสิบหกค่ะ ข้อแปดค่ะ เจ็ดคูณห้าค่ะ เจ็ด ห้า เท่าไหร่คะ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ หน้าต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจแล้วก็หาผลคูณ ข้อหนึ่ง ห้าคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า สอง เป็นสิบ ใช่ไหมคะ ข้อสองค่ะ สี่คูณสามค่ะ สี่ สาม สิบสอง ใช่ไหมคะ ข้อสามค่ะ เจ็ดคูณสี่ค่ะ เจ็ด สี่ เท่าไหร่คะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ค่ะ ข้อสี่ค่ะ แปดคูณห้าค่ะ แปด ห้า เท่าไหร่คะ แปด สี่สิบ นะคะ ข้อห้าค่ะ สี่คูณแปดค่ะ สี่คูณแปด ได้เท่าไหร่คะ ได้สามสิบสอง ใช่ไหมคะ ข้อหกค่ะ ห้าคูณเจ็ดค่ะ ห้า เจ็ด เท่ากับสามสิบห้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ บทนี้ให้ท่องแม่สุคูณแม่สี่กับแม่ห้านะคะ แล้วก็จะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ สี่คูณกับจำนวนหนึ่งหลัก หาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่สี่ ห้าคูณกับจำนวนหนึ่งหลัก หาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่ห้าค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ